สบายดีพี่น้อง บ่สุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะพี่น้องเนาะทางประเทศ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนำเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง บ่าวเบนเลยพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวเบนสิมา ถ่ายคลิป น้องอาเต้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ FC ทุกๆท่านก็บางท่านก็บ่ได้ ชมน้องอาเต้เนาะบางคลิปก็บ่มีเนาะพี่น้องบางซึ่งว่าบ่าวเบนบ่ได้ถ่ายอ่า อ่ะสบายดีป่ะลูกนะแม่ลูก ไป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  น้องแวกนำสบายดีป่ะลูกนำไว้ลูกไว้
สวัสดี สวัสดีปะลุ
โดยเก่งกันเลย
ง
โดยอ่าตัวพี่น้อง มาหำคือกินเย็นแต่นะเอาตัวโบเย็นพี่ลูกไว้ มันล้มมาเจ็บคอไว้ลูกไว้ น่า
เอา ยัง
เอาป้าตัวน่ะให้ลุงตัวน่ะมะ
ยังกินตัวนี้
เออให้ลุงให้ลุงตัวนี้มะให้ลุงให้ลุง
สบายดี สบายดีปะลุง
แม่น้องแวกพี่น้อง
สบายดีเด้อสบายดีทุกคนเด้อ อัน
มาหำคือจะเอาลายแต่ให้ลุงถ้าตัวเย็นน่ะมาให้ลุงมา
สบายดีปะลุง
เอาตัวเย็นน่ะลุงอยากได้ตัวเย็นน่ะลุงบ่อยากให้มาหำกินเย็นน่ะมันมันลมน่ะมันเป็นหวัดน่ะลูก
ลุงสบายดีงามๆอาแวกดาน้อยเด้อ
แหน่สบายรอบซองเลยนะ
เอาเงินหมูนี่เอา
อันนั้นนะลูก อาเต้เด้ออาเต้เด้อลูก
ลูกไส้ของบ่าวเบนพี่น้อง อายุสามปีปลายยังบ่สู่น้องผู้สองปีปลายพี่น้องเอ้ย
นั่น
น่ะน่ะ
แต่ละมื้อพี่น้อง แต่ละมื้อนี่ลงมาหานี่ กินแนวเย็นๆข้ามมากับพากันเป็นหวัด
เฮ้ยปาก โหนั่งกินใส่กระบอกคักอ่ะนั่งกิน
นั่งกินน้ำกัน
อืมน่า
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
แซ่บบ่บอกพี่น้องดูแซ่บบ่
อันห้องห้องปลาลุงห้องปลาลุงกินน้ำห้องปลาลุงกินน้ำลูก
หึ นั่งลงลูกนั่งลง
ห้องปลาลุง
พังพังลุง
แม่ นี่
พังลุงสิถามมันแซ่บอยู่บ่ บ่แก่นะ
ไอ้แบกเบิร์ด
ไอ้แวกแซ่บบ่ลูก บอกบอกป้าลุงนะแซ่บบ่ เอาหน่อยแม่
แซ่บจ้ะลูก
อาเต้เด้แซ่บบ่ อาเต้เอ้ย แซ่บอยู่บ่บ่ทำกินดีโดนะ
แบบ
แซ่บเพิ่นว่าพี่น้อง แซ่บซำใดแซ่บซำใด
ทำนี่
เฮ็ดไปได้เฮ็ดเฮ็ดไปได้เอาลูกเฮ็ดไปได้เอา
ซำนี่ เฮ็ดไปได้เอานะ
ไปเลย
โอ้ยเก่งพี่น้อง้เอ้ยรู้จักความขึ้นมือแล้วเบ้นน่ะพี่น้อง
เอ ยอ่ะนั่งลงวันนี้ลูก
ฮะ
อืม แซ่บเพิ่นว่า
กันคันได้กินแหละนั่งพี่น้องคันได้กินแหละนั่งคันยามบ่ได้กินแล้วโอ้ยแล่นไล่
เล่นไปเล่นมาพี่น้องบางเทื่อก็ล้มไปนำเลยพี่น้องครับบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้อง บางเทื่อบ่เบ้นก็ยากเวียกบางเทื่อก็ไปส่งปูนให้อาพี่น้องก็บ่ได้ถ่าย ให้พ่อให้แม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มีโอกาส เนื่องจากมาติดส่งปูนให้แม่เคี้ยวแล้วก็เลยมาเห็นหลานๆอยู่ในห้างพี่น้องบ่เบ้นก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
คันคัดใจแล้วก็ให้ซักแล้ว
แม่น ผู้เบิดแล้วก็พอเลยลูกบ่กินหลายเด้อเป็นหวัดเด้อเจ้าเป็นหวัดลูกเด้อ นาน อย่าบีบนั่นนะกว่าลูก มันเปื้อนเด้อฮะลูก อาเต้เด้อซะ พ่อเด้อกินอันเดียวนะพ่อเด้อ อย่าเป็นหวัดเด้อลูกเด้ออย่าพากันเป็นหวัดอ่ะ
ยาน่ะยาดีเสนเม็ดซีคือมึงเคยกินน่ะเด้เฮ้ย
เอาไปที่
เอาไปทิมเองก่อนลูก
ไปที่เอง
ยาใบกิน
อันเต้ก็ไปทิมแม่ลูก กินเบิดซะก่อนอย่างทิมเด้อ
มันก็หลายอย่างมันก็หลายอย่างยาด้วย
บ่กินก็อย่านะตอนมันเย็นน่ะ ก็เป็นแม่ใหญ่คูณพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แม่ใหญ่คูณมาเลือกอย่างเนาะ
เออมาเลือกยาไดพลีน
กับสบายดีพี่น้อง
แม่ใหญ่เขียวพี่น้อง
ฐานที่แห้งฐานพี่น้องเด้อ
ยาดีเจ็บเส้นให้มีใหญ่ทุ่มมา
อันก็แม่ใหญ่คูณแม่ใหญ่ทุ่มพี่น้อง
เออ มีใหญ่ทุ่มเจ็บเส้น
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งยา
หากะลุกได้พี่น้องเอ้ยหน้าก็ ก็จักสวยบ่สวย <laughs> ยังเห็ดปึกสึกอยู่ผมก็ดิ
คนบทสมบูรณ์มั่งนั่นแล้ว
แม่นบ่เป็นไร
ไป
อันพอสิได้ลองได้ล่ำให้พ่อแม่พี่น้องผมได้พังได้อยู่บ่เนาะ บ่ยาย
สิรับได้อยู่บ่ยาย
เออ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยากพังเจ้าล่ำ
แล้วก็สองมุ้งสมาไปเสร็จแล้ว
โอ้
เพิ่นยังเมื่อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้เพิ่นแข็งแรงซะก่อนพี่น้อง เพิ่นพักฟื้นเพียงพอซะก่อน
เก๊เก้
หาคือเอาออกจากกระปุกบัดนี้
ไอ้เพลงสิพันก็ยาไม่เลยเนาะ อืมเพลงสิพันก็ตามเสือเลย
กินหลายเด้อ
แม่ห้ำเอ้ย
เห็นบ่ลูก
แม่ห้ำ เอาเอามีตัดมันเลยลูก
มาห้ามจะกินหลายเด้อลูกเด้อ มันแห่งลมเป็นหวัดเป็นไออาเต้กับพ่อเลยลูกมาให้ลูกมา
ให้ลุงไป
อืมเอามาให้ลูกมาให้ลูกไป
เข้ายาแล้ว
อืมเก่งมากไอ้แวกยานะไอ้แวกยังยาแต่ห้ามก็ยานะแม่ เห็นไหมมานั่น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  อ่านสิตกเลยพี่น้องเอ้ย
น่า
น่า
มันดิ
เอ้าน้ำมันก็เบิดแล้วเนาะมันห้ามดูดดูมันก็เบิดแล้ว
ใช้เบิ่งมันมี
น่าอย่างงอแงเลยพี่น้องฮ่านตกอีละบาดนี่ เฮ็ดได้บาดนี่
มันบ่เปื้อนบ่นะเฮ้ยบ่เปื้อนบ่
เปื้อนเบิดแล้ว
บ่เปื้อนบ่กินให้เปื้อนเปื้อนแล้วเด้อเด้อแม่สิบอกเด้อบอกสิเพ้อเอ้ย
น่ะ เอาเข้าไปยังลูกนะยันแก๊สตกใส่ได้ลูก พูน อืมเอาตกอีเลย เอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อต้องได้กินพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้กินกับเป็นกระวนกระวายเลยพี่น้อง กินคู่มื้อมันก็พี่น้องท้องก็ใหญ่ออกใหญ่ออกพี่น้องเอ้ย
ข้างมาโลดเลยอืม
คือกันนั่นแหละเจ้าผู้อยากได้ยาปลาดงมากินกัน
ข้างมาโลดเนี่ยเบื่อมันมากมาเลย
อืม กูเบงเลยอ่ะเฮ้ยน้ำตะแตกกำแกแบบพัก
โธ่พี่น้อง
อืมเด้นี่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 
เขามาง่ายบ้างยังวะ
ไปไปลองให้อาเต้พังไว้ลูกไปเอาไว้ไว้ สิไปไว้ ไปลองใส่อาเต้ไว้ลูกไว้
นี่
ไปให้ไปลองให้ป้าลุงพังเนาะ
เออ
แก้สิ อืม บ่าวน้อยเอ้ย
ลองไหมลูก
ห้องเพลงห้องเพลงเนาะลองห้องเพลงให้ฟังดู
เอาเพลงปลาลุงพังดูฮะ
แสนหาพันกีบอยู่ลูกอ่ะแก่เสร็จเนาะ
พูดพี่น้องเอ้ยยกสดยกสดพี่น้องเอ้ย
อืม
ยกสดยกสดอยู่
ทางบ่
อ่า
อืม อืม เนี่ยคือมีถุงมือ
ก็ได้เบิ่งขอให้พี่น้องหับส้มไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะที่ถ่ายปริญญาให้เบิ่งพี่น้อง เอ้ย
เฮ้ยปุ๊บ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 
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง
พูดไปซึ่งวีระบาดนี่
เพื่อนแท้ๆบ่สร้างกินนะลูก
จะบ้ากินหมกใหม่เด้อเด้อ
ไปแม่เอากินอยู่นอกเอาร้านออกไปผู้นอกลูกเอ้ย
ป้าป้าเอานอกป้าป้า ป้าป้าไปอันขี่รถอันอันรอบตัดให้พี่น้องเบิ่งพังดูฮะ ยกล้อพร้อมเด้อ ยกล้อให้พี่น้องเบิ่งเด้อให้ป้าลุงเบิ่งเด้อ นี่แหละ นี่แหละครับ พูดพี่น้อง ไปขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เป็นเลยพี่น้องเอ้ย บิ๊กไบค์ อาร์ วัน พี่น้อง พันซีซี พันซีซี รถของน้องอาเต้พี่น้องป้าดตัวพี่น้องซ้ายหมอพี่น้องเบิ่งดูหาหมอบลงมาหนึ่ง
อากิตอนกัน
ขี่ซ้อนกันเพิ่นว่าพี่น้องปากคำสิพากันไปใส่ บอกลุงด้วย
ไปบ้าน
ไปบ้านใส่
ไปบ้าน
เอาเอาบอกป้าลุงดูสิพากันไปใส่นอ
สวัสดีลูกไปบ้าน
น่า
ไปบ้านพี่น้อง
เก่งมากเป็นลูกของบ่าวเบนนะพี่น้องเนาะ กระดื้อเนี่ยส่วนเนี่ยก็เป็น ธรรมดาของเด็กน้อยนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเด็กน้อยเฮ็ดนั่นก็คือว่าอะไรพี่น้องเด็กน้อยก็คือเด็กน้อยนะพี่น้อง
ทำทำทำได้
น่าตำตึงอ่าอาวันตำแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮะ
หลังจากนั้นขอบ่เป็นสิได้อำลาพาจากนะพี่น้องเนาะขอรับชมน้ำคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เอฟ ซี อันเต เอฟ ซี แม่เขียวบ่าวเบนก็ขอเข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย ซึ่งบ่าวเบนก็ได้ถ่ายคือเก่าเลยพี่น้องเจ้านาย เอฟ ซี เพิ่นจะว่า คือบ่ขอเห็นบ่าวเบนมาถ่ายเอาน้องอาเต้เพิ่นว่าบ่าวเบนก็หนึ่งมาก็บ่มีค่อยเวลาปานใดพี่น้อง มือมือคือมีเวลาบ่าวเบนก็มาถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือเก่าแหละพี่น้อง แต่ว่าสิ ถ่ายเป็นแต่ละคลิปพี่น้องให้แบบว่าให้ เอฟ ซี มันคิดฮอดเนาะพี่น้อง สองสาม มื้อถ่ายคลิปให้เพิ่นเทื่อนึงหรือว่าถ่ายคุมื้อก็ก็พอได้อยู่แต่ว่ามัน ก็ว่าเราก็บ่มีเวลาปานใดพี่น้องบ่าวเบนก็คนไปหาทำมาหากินก็ว่าแม่นพี่น้อง หาอยู่หากินบางเทื่อบ่าวเบนก็ลงห้วยลงห้องหาแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง หลังจากกับบ่าวเบนก็สิขอโพสต์คลิปเพียงเท่านี้เด้อขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นแรงบันดาลใจให้บ่าวเบนเนาะ FC ทุกท่านที่เข้ามากด ให้กำลังใจให้บ่าวเบนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ก็ขอทุกๆท่านสุขภาพเข้มแข็งเด้อบ่ว่าสิเป็นทาง อุดรขอนแก่นทางนนท์เนาะพี่น้องเนาะทางสารคามทางโคราชเนาะพี่น้องแล้วก็ทุกๆจังหวัดในประเทศไทยแล้วก็ ทางคุณอาวาริสานำเด้อที่อยู่ทางต่างประเทศให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเข้มแข็งทุกผู้ทุกคนสู่เมืองสู่บ่อนบ่ว่าสิเป็นทางทางฝั่งลาวทางเวียงจันทน์นำเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดนี้แล้วก็บ่าวเบนสิขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง